ติดแล้วติดหมดแล้ว
อ่ะถือของกระเจด อ่ะถือไปเอามานี่เอามาใส่กระเป๋าป้าไว้
โดนไฟอ่ะ
เออไม่โดนไม่โดนก็ถือตรงกลางๆมาเดินมา ถือแบบเดนี่เออ เออไปเดินไป ไป ทีละคนทีละคน
ก่อนเด็กก่อน
ทีละคนทีละคน
ครูบอกว่า
ไปลูกไป
ป้าครูบอก
ใช่
ว่าครูบอกว่าห้ามใช้อันที่เป็นโฟมเนี่ยมีคนใช้ไปแล้ว
ใช่ เดี๋ยว
แม่มัน
เดี๋ยวระวังลูกแป๊บนึง
จะผลักออกไปเรื่อยไปแล้วแม่ มันจะยิ่งผลักออกไปเรื่อย
เออเหยียบตรงหินข้างบนพอลูกเด๋
แม่โอเค
วางนั่งตรงนั้นแหละแล้วก็วางเลย จะได้ไม่ตกน้ำเออ เข็นออกไปใกล้ๆ ไปอ่ะเจ็ดไป เออ นั่งตรงหินตรงนี้แหละอย่าออกไปไกลๆนะ
นี่อาจจะไม่ถึงก็ได้
เอออ่ะเหยียบแล้วก็ค่อยๆก้มตัวนั่งยองๆก่อนนั่งยองๆอ่ะ โอเคไป
อย่าให้มันเป็นต้นไม้
เออไม่เป็นไรเอาวางไปเลย
ดันของเขาไปก่อนดัน
เอออ่ะวาง
อย่ามันโดนพุ่มไม้ วางไปเลยวาง
วางเลยวางสิ วางแล้วเข็นไป เข็นในน้ำไป ไปเลยไป
ช้อนของฉัน
ของป๊าไปด้วย
หนูปล่อย
ไปด้วยกันเลย3 คน นายหมี หมี